ช่วยเล่าเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุให้ฟังหน่อยค่ะ ที่เกิดที่พารากอนนะคะ
อ๋อวันเกิดเหตุเนี่ยมันไม่มีอะไรครับผมอยู่บริเวณนั้นนะครับผม
อยู่แถวนั้นพอดี
อ๋ออยู่แถวนั้นพอดีเหรอครับท่าน
อยู่บริเวณนั้นผมทราบข่าวผมก็ไป
ใช่ อ่า
แต่การไปของผมเนี่ยอดีตนายกเทศมนตรีผมรู้ว่าจะเข้าที่เกิดเหตุยังไงทำไงแต่ผมก็เลยไม่ไปยุ่งกับที่เกิดเหตุ
อ่า
ผมไปช่วย เจ้าหน้าที่ของห้างกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ตรงบริเวณประตูอพยพประชาชนออกนะครับผมก็อพยพประชาชนออกเสร็จปุ๊บเนี่ยผมไม่ได้ไปยุ่งกับที่เกิดเหตุไม่ได้ไปอะไรทั้งนั้นจนท่านผบ.ตร.มาผมก็เดินตามท่านขึ้นไปนะครับผมก็คุยไปดูท่านสั่งการซึ่งก็ถือว่าเก่งอะนะครับผมตามระบบอะไรเรียบร้อยแล้วก็ไปเจอเด็กอันนี้ผมไม่ขอพูดอะไรได้นะครับ
อ๋อ
อ่า
ผม
ค่ะ
ครับ
เรียนด้วยความเคารพว่า ผมไม่ขอพูดอะไรเพราะมันเป็นเรื่องของคดีความแล้วมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อืมนะ
นะครับผม
ครับ
ซึ่งเป็นหน้าที่ของคุณชาดาเขาโดยตรงแต่มันมีปัญหาตรงที่ว่ามีภาพมาช็อตหนึ่งที่คุณชาดายกนิ้วโป้งสองอันอย่างเงี้ย
อ่า นี่
เหมือนจะยกนิ้ว
อ่า
ยกชี้
โป้ง
ครับผม
ไปทางข้างหลัง
แบบนี้อันนี้ตอนนี้มีเป็นประเด็นใหญ่เลยนะครับ
อืม นะฮะ
ตอนนี้มันหมายความว่ายังไง
ครับ คืออย่างนี้ครับ คือ เอาภาพนิ่งมาไม่ได้
อ่า
นะครับผมเพราะว่าเหมือนผมยิ้มแต่จริงๆเนี่ยผมเดินลงมาถ้าผมหิวแสงนักข่าวอยู่ห่างผมประมาณ50 เมตร
อืม
นะครับนักข่าวเรียกพี่ชาดาพี่ชาดาพี่ชาดา
อ่า
ผมก็บอกว่าให้ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ข้างในคือหมายถึงว่าทาง
ข้างหลัง
สำนักงานตำรวจแห่งชาติคือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างใน
อ่า
ผมก็ยกมือยกโป้สองข้างไปไหว้ไปข้าง
อ๋
ใช่อย่างนี้
หลังไม่ได้
อ
ไงอย่างนี้ไง
ยกชูนะครับ
นี่ไงในวิดีโอ
แล้วคุณเอาภาพคนกำลังพูดมาเป็นภาพนิ่ง
อ่า ใช่
อ้าปากอยู่
อ๋อ
ผมพูดแค่นั้นแล้วผมก็ไปเพราะผมไม่อยากไปยุ่งอะไรนี่คือการกระทำเป็นพฤติกรรมของคนที่จิตใจเลวทราม
อ่า
อืม
ผมบอกได้อย่างนี้เลยว่าผมอย่าให้ผมรู้ว่าเป็นใครนะแล้วไปทำกับคนอื่นเขาอย่างนี้เนี่ย
อ่า
อย่าทำนะพี่พศ
มันไม่ถูกต้อง ผมจะฟ้องให้
มัน
ยันพนันเลยครับผม
เออ
ยันคนเลี้ยงดูเลย
อ่า
ใช่เพราะว่าถ้าดูภาพเคลื่อนไหวเนี่ย คุณชาดาเนี่ยเขาไม่ได้แบบโชว์แบบที่ทุกคนที่คนนั้นที่คนไปว่าเขา
เหมือนบอ
อ่า
คุณชาดา
กว่าให้
ครับ
เขาบอกว่า
ไปรอถาม
ผม
ให้ไปสอบถามคนข้างในที่อยู่ข้าง
คนข้างใน
ให้ไปสอบถามคนข้างหลัง
หลังเนี่ยคน
คุณ
เดี๋ยวเขาจะ
อะนะ
เจ้าหน้าที่ที่เขาเกี่ยวข้องครับ
ออกมาพูดเอง
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง